ยอมไหม เราแรงหน่อยนะ
เขาบอกว่าได้ค่ะ
ถ้าเจ้าไม่เคยแตะเลย เราจะให้แค่แก้ไขในตระกูลนะ เราจะไม่ให้เจ้าแก้เลยนะ
เลยค่ะ
อ่ะก็นั่นแหละ ก็เมื่อกี้เราพูดแล้วไม่ต้องไปมองเรื่องตระกูล จงมองว่าเจ้าเป็นผู้เคยทำด้วย ร่วมด้วย ร่วมเลี้ยง ร่วมหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่เราบันทึกไว้ว่ามันเป็นเรื่องของกรรมสัตว์ใหญ่ เพราะสิ่งที่เราบอกว่ากรรมหนัก มันไม่ได้มองอยู่ที่ว่าเลี้ยง
ทูตสื่อกรรม
แต่มันเลี้ยงเอาไปเพื่อเชือด เอาไปโรงเชือดเอาไปค้าต่อขายต่อ
ผู้ถูกเลี้ยงจากฟ้าและนรกนำสัจธรรมสู่ใจมนุษย์
สิ่งนี้ มีเรื่องของคำว่า
ให้รู้
มันเข้าสู่
ให้รู้บ้าง
สัตว์นรก มันเข้าสู่เปรตอสุรกาย
ให้รู้กรรมของ
มันไม่ได้อยู่บนดิน มันอยู่หลังจากที่เจ้าเสียชีวิต แต่ถ้าบนดินเราจะบอกเลย คือกรรมในตระกูล กรรมในตระกูลจะส่งผลทางพวกเจ้า ปวดเข่าปวดขาปวดหัวอย่างหนักหาสาเหตุไม่เจอ มีเกณฑ์ผ่าตัดข้อเข่าข้อขาข้อกระดูกเอ็นทั้งหลาย เนื้องอกทั้งหลาย นี่คือกรรมในตระกูลพวกเจ้า เจ้าก็หนึ่งในตระกูล แต่สิ่งที่เราบอกว่าหนัก คือมันเกี่ยวพันกับเจ้าด้วย หลังจากนั้นเมื่อสูญเสียชีวิต
เสียงยมโลกี่สะท้อนสุรัน
นี่แหละท มันจะได้รับ แก้ซะ ดีนะที่มาหาเธอ
สาธุนะครับผมสาธุนะ
เพียงผู้หญิง